ครับพี่แมนครับอยากให้เลือกตัวรุกริมเส้นที่ดีที่สุดในใจของพี่แมนครับเจริญศักดิ์วงกรกับรุ่งรัตน์พุ่มจันทร์ครับ
เจริญศักดิ์ครับ
เจริญศักดิ์วงกรกับบดินทร์ผาลาครับ
บดินทร์ครับ
บดินทร์ผาลากับประกรณ์เปรมภักดิ์ครับ
โอ้โหอยู่ด้วยกันมาทั้งสองเลยบดินทร์ครับ
บดินทร์ผาลากับศิโรจน์ฉัตรทองครับ
โอ้นี่ก็อยู่ด้วยกันมา บดินทร์ครับ
บดินทร์ผาลากับสลาวุธมาสุขครับ
นี่ก็อยู่ด้วยกันมา น่าจะบดินทร์ครับ
บดินทร์ผาลากับเกิกฤทธิ์ทวีกาญครับ
นี่ก็เคยอยู่ด้วยกัน บดินทร์ครับ
บดินทร์ผาลากับสุภโชคสารชาติครับ
โอ้โหสุภโชค ไม่เคยอยู่ด้วยกัน บดินทร์ครับ
บดินทร์ผาลากับธีรเทพวิโนไทยครับ
โอ้โห ขอ ปัจจุบันบดินทร์แล้วกันครับ
บดินทร์ผาลากับธนา ชะนะบุตรครับ
ต้องขอโทษด้วยนะ โดมธนา ชะนะบุตรครับ